สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของออยนะคะ วันนี้ออยจะมาแนะนำวิธีกินคอลลาเจนยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ คือประเด็นคือก่อนหน้านี้ เรารู้สึกว่าผิวเราโทรมผมเราก็แย่ใช่ไหมคะ เราก็เลยอยากบำรุง จากภายในสู่ภายนอก นอกจากพวกครีมพวกโลชั่นพวก เซรั่มอะไรที่เราบำรุงอยู่นะคะ เราก็อยากจะให้มันแข็งแรง คือข้างในของเราแข็งแรงนะคะ ออยก็เลยเริ่มต้นทานคอลลาเจน collagen ที่ออยเลือกนั้นก็คือเป็นของมานานะคะ MANACOLLAGEN นะคะ ซึ่งการที่เราเสียตังไปกับซื้อคอลลาเจนแล้วเราก็ต้องอยากได้ประโยชน์ที่สูงสุดใช่ไหม วันนี้ออยก็เลยจะมาแนะนำว่าทานคอลลาเจนยังไงให้เราได้รับผลประโยชน์ให้คอลลาเจนมันออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ จากการที่ออยได้อ่านข้อมูลมาจากหลายๆที่ แล้วก็ดูรีวิวของท่านอื่นด้วยนะคะว่ากินคอลลาเจนยังไงได้ผลที่สุดนั่นก็คือกินคอลลาเจนเวลาที่ท้องว่างนะคะ การที่ท้องว่างแล้วเราทานคอลลาเจนนะคะ มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดีที่สุดนะคะ ท้องว่าง ถ้าคิดว่าท้องว่าง ตอนไหนสำหรับออยนะออยคิดว่าตอนตื่นนอนดีที่สุด เพราะว่าปกติตื่นนอนขึ้นมาออยจะดื่มน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เราก็เปลี่ยนจากดื่มน้ำแต่ว่าผสมคอลลาเจนนะคะ ดื่มน้ำแล้วผสมคอลลาเจนเพราะตอนนั้นน่ะท้องเราว่างแน่นอน เพราะเรานอนตั้ง 7-8 ชั่วโมงอ่ะเราไม่ได้กินอะไรใช่ไหมคะ แล้ว การที่เราดื่ม คอลลาเจนทานคอลลาเจนในตอนเช้าในตอนที่ท้องว่าง มันจะทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดีมาก มันจะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารจากคอลลาเจนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วทุกคนก็จะสังเกตได้ใช่ไหมว่าทำไม คอลลาเจนหลายตัวเขาจะผสมวิตามินซีด้วยนี่ เหมือนอย่างตัวนี้เขาก็จะผสมวิตามินซีด้วยนะคะ เพราะว่าการที่คอลลาเจนผสมวิตามินซีนะคะ มันจะช่วยทำให้วิตามินซีช่วยดูดนำพาคอลลาเจนไปใช้ในร่างกายได้มากที่สุดเกือบ 100% เลยทีเดียว วิตามินซีมันจะช่วยดูดซึม ให้คอลลาเจนดูดซึมในร่างกายเราได้ 100% ดังนั้นเราก็เลยเห็นหลายๆผลิตหลายๆยี่ห้อของคอลลาเจนนะคะ เขาจะมักจะที่ผสมวิตามินซีด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นคอลลาเจนในหลายยี่ห้อมักที่จะผสมวิตามินซีลงไปนะคะ ว่าการที่วิตามินซีมันจะทำงานได้ดีกับคอลลาเจนนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มคั้น 100% นะคะ ขั้นตอนของการที่จะกินคอลลาเจนในตอนเช้านะคะ เดี๋ยวอันนี้ออยจะมาทำให้ดูนะคะว่าวิธีการดื่มคอลลาเจนดื่มยังไงนะคะ เราจะใช้ช้อนตวงที่นี่นะคะ คอลลาเจนของมานานี่เห็นไหม คอลลาเจนจะทำงานได้ดีถ้าผสมวิตามินซี ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้ของมานาเพียวคอลลาเจนก็จะผสมวิตามินซีนะคะ มีหลายๆยี่ห้อของคอลลาเจนที่เขาจะมาพร้อมวิตามินซี เพราะว่า วิตามินซีสามารถดูดซึมและนำพาคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายของเราได้เกือบ 100% นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นซอง เฮ้ย ทำไมแกะยากจังเลย ช้อนตวงจะอยู่ในกล่องนะคะ นี่ ช้อนตวงเขาจะอยู่ในกล่อง แล้วก็ ตวงออกมา 1 ช้อนนะคะ เทลงไปในน้ำเปล่า เราเลือกทานกับน้ำส้ม หรือว่าเลือกทานกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะคน เดี๋ยวจับ นิดนึง ถ้าใครไม่สะดวกดื่มน้ำส้มในตอนเช้านะคะ เราสามารถทานเวลาไหนก็ได้ท้องว่าง สมมุติเราทานข้าวเช้าเสร็จ หลังจากที่เราทานข้าวเช้า 2 ชั่วโมง เราก็สามารถ หลังจาก 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถดื่มคอลลาเจนกับน้ำส้มได้ หรือว่าจะเป็น ตอนทานอาหารเที่ยงเสร็จ นับไป 2 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง เราก็สามารถจะทานคอลลาเจนได้ เพราะตอนนั้นร่างกายของเราคือเขาย่อยอาหารไปแล้วนะคะ แล้วท้องเราก็ว่างด้วย การที่ท้องว่างแน่นอนว่าเราจะ กินคอลลาเจนแล้วมันจะช่วยดูดซึมได้ดี สังเกตดูนะคะว่ามานาเพียวคอลลาเจนนี้เป็นคอลลาเจนที่ไม่ผสมแป้งนะคะ จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้คือออยคนใช่ไหม มันจะเป็นแบบสีขุ่นๆหน่อย แต่ตอนนี้นางใส นางใสแล้วดูสิ เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ ก่อนหน้านี้คอลลาเจนของมานาที่ออยชงนะคะ จะเป็นน้ำสีขาวๆขุ่นๆนะคะ ตอนนี้คอลลาเจนมันก็ได้ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็ใสนะคะ นั่นแสดงว่าเพียวคอลลาเจนของเราไม่ได้ ผสมแป้งใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญดื่มได้เพราะว่าไม่ผสมน้ำตาล กลิ่นคาวก็ไม่มีนะคะ ดื่มง่าย แล้วก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วนด้วย นี่เห็นไหมใสแล้ว แต่น้ำส้มเราก็อาจจะมอง คือน้ำส้มมันมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่าเขาก็เป็นสีน้ำส้ม ถ้าน้ำส้มใสนี่คือแบบก็งงๆอยู่นะจ๊ะแม่ หลังจากที่เราดื่มคอลลาเจนเสร็จนะคะ เราก็ควรจะดื่มน้ำตามนะคะ เพราะว่าการที่เราดื่มน้ำมากๆ มันจะช่วยนำพาให้คอลลาเจนดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วขึ้น ดูหน้าตานะ ไม่ได้ฝืนกินนะ ทำไมถึงบอกให้ดูหน้าตาใช่ไหม เพราะว่าเวลาที่กินอ่ะ มันไม่มีกลิ่นคาว มันกินง่าย มันไม่เหมือนคอลลาเจนหลายๆยี่ห้อที่แบบมันมีกลิ่นคาว แล้วมันทานยากนะคะ ออยเคยทานคอลลาเจนยี่ห้อหนึ่งนะคะ คือแบบกินแล้วแบบลำบากมาก เพราะว่ามันคาวจนได้เลิกกินอ่ะ แต่อันนี้ไม่คาว หากใครสนใจคอลลาเจนของมานานะคะ สามารถติดต่อได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวออยจะทิ้ง LINE แอดไว้ให้นะคะ รับประกันว่าของแท้แน่นอน ถ้าใครสนใจเดี๋ยวออยจะทิ้ง LINE แอดแล้วก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวออยจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ